หยังน้องเสียงไหลบ่ได้ออกงานนำแม่มันติ เห็นข่าวว่าบ่ได้ออกดิ เห็นข่าวว่าเห็นข่าวไม่ได้ออกนะแม่นะ อืม เห็นข่าวว่าไม่ได้ออก นะคะ ก็ ไม่รู้ทำไมแม่ไม่รู้ไม่รู้ เขารับเชิญสาวเถ่ามา ใช่ รับเชิญค่ะ รับเชิญ อุ้ยเขาจะกลุ่มปิดเขาจะห้าพันแล้วนี่ กลุ่มปิดเขาสี่ห้าพันแล้ว เออ กลุ่มปิดเขาสี่ห้าพันแล้วนะ กลุ่มปิดเขาสี่ห้าพันแล้วค่ะ โอ้โอ้ เออ พอดีมีคนส่งส่งแชทมาหลังบ้าน มีคนส่งแชทมาหลังบ้าน เออ อีเคม วันนี้อีเคมโพสต์ว่า เพื่อนนางไม่มีวุฒิก็สามารถทำงานดูแลคนแก่ได้ เออ จะพูดให้ฟังนะคะ สวีเดนเนี่ยเปลี่ยนกฎหมายใหม่ สวีเดนเปลี่ยนกฎหมายใหม่ ก็คือว่า น่าจะเปลี่ยนประมาณ น่าเปลี่ยน ปีหรือสองปีหรือเปล่า ปีหรือสองปีหรือเปล่านี่แหละ เออกลุ่มปิดฟ้องหรือรับเชิญคะ รับเชิญจ้า กลุ่มปิดรับเชิญ เอ่อกลุ่มปิดฟ้องเนี่ยจะเป็นที่ร้านร้านอาหารมัน ร้านอาหารของมัน นะคะ สวีเดน เปลี่ยนกฎใหม่ เปลี่ยนกฎใหม่ว่าคนที่จะทำงาน กับคนแก่ต้องเป็นคนมีวุฒิเท่านั้น สมัยก่อนที่สวีเดนเนี่ย คนไม่มีวุฒิทำงานได้ไหมทำงานได้นะ เห็นงานได้ แต่หลังจากสมมุติทำงานไปสองปีเนี่ย ถ้าเขาจะบรรจุบรรจุคนคนนั้นน่ะ ทาง ทางที่ทำงานน่ะ เขาจะส่งคนคนนั้นไปเรียน ไปเรียนเราให้ได้วุฒิมา เพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ย เขาสวีเดนออกกฎหมายใหม่ ว่าคนทุกคนที่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย ต้องมีวุฒิ ต้องมีวุฒิ เฮ็ดงานกับผู้เฒ่าต้องมีวุฒิทุกคน อันนี้เป็นกฎหมายใหม่ แต่ว่าประเทศอื่นๆเขาอาจจะแบบต้องมีวุฒิอย่างเดียวตั้งแต่แรกแต่สวีเดนอ่ะเขาเพิ่งมาแก้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทุกคนต้องมีวุฒิค่ะ ต้องมีใบประกาศ <coughs> จบการศึกษานะคะ ถึงจะสามารถทำได้ หรือบางคนอาจจะทำงานในบ้านพักคนชราได้แต่อาจจะเป็นตำแหน่งในครัวก็ได้นะคะ ก็มี ไม่สนใจเลยและก็ไม่เข้าไปดูขนาดมีน้องที่รู้จักเป็นหมอลำอยู่ในนั้น อืมโอ้ยบ่บ่เบิ่งอยู่แล้วค่ะบ่เบิ่งอยู่แล้วบ่เบิ่งบ่เบิ่งอันคณะอื่นเบิ่งอยู่แต่อัน เบิ่งอยู่แต่ไอ้ตกกับอันอีสานนครศรีเบิ่งอยู่เท่านั้นจ้ะเบิ่งอยู่สองสองวงนี่จ้ะวงอื่นไม่ดูค่ะ ไม่เอ่อถ้ากลุ่มขึ้นจะปิด จะปิดไว้ก่อน อืม เอ่อ แม่ถามไหนเนี่ย <coughs> ออสเตรียไม่มีวุฒิเลี้ยงคนแก่ไม่ได้จ้ะ <coughs> อืม อืม ออสเตรีย <coughs> ต่างประเทศอะหรือมันจะของแต่ละประเทศมันมีไม่เหมือนกันเนาะบางประเทศก็คือต้องต้องเป็นเอ่อต้องมีวุฒิก่อน แต่ที่สวีเดนน่ะ ช่วงแต่ก่อนนะ ไม่มีวุฒิก็เท่าเข้าทำงานได้ แต่ว่าจะบางบางอันก็คือจะจะทำไม่ได้ เพราะว่าไม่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 มีวุฒิเออ แต่มีวุฒิน่ะ <coughs> มันอัพค่าตัวได้อีก แล้วยิ่งเราไปเรียนอีก มันก็จะอัพค่าตัวเราไปอีกค่ะ โรงเรียนเขาส่งเรียนนะเรียนไปโหลดเออไม่ใช่โรงเรียนที่ทำงานเขาส่งเรียนเรียนไปเลย <coughs> แคมโพสต์ว่าสมัยก่อนเจ้าเป็น เอฟ ซี ตัวยง เพิ่นค่อยเสียมค่อยขาบข่าว support เพิ่นให้ด่ารัฐอันด่าการเมืองอุขี้อีเลดี้ไม่เคยเสียมใครค่ะนะคะ เป็น เอฟ ซี นางมาแต่ก่อนกับแมนค่ะ เออ เป็น เอฟ ซี จริง แต่เราไม่ได้เป็นแบบว่าต้องเป็นทุกเรื่อง เราก็ฟังเรื่องไหนเราอยากฟังเราก็ฟัง เออ เรื่องไหนฉันอยากฟังฉันก็ฟัง นะ แล้วนางบอกว่า ภาพข่าวคอย support เพจ คือ คนที่ฉันส่งข่าวให้นางนะฉันจำได้เลย ฉันจำได้เลย มันจะมีข่าวอีอีมาดาม มาดามผู้หนึ่ง ขายของ ขายของแล้วเปิด ประมาณกับเอ่อ ถ้าอยากได้ผัวฝรั่ง ต้องซื้อของนางก่อนแล้วนางสิพาเขากุมไปหาผัวฝรั่งเออ แล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ดี มันไม่ดีที่ออกออกมาแบบ คือล่อล่อให้คนน่ะที่อยากได้ผัวฝรั่งน่ะซื้อของนาง แล้วนางก็สิพาเขากุมไปหาผัวฝรั่ง ฉันก็เลย ย่ายอันย่าย เนี่ยเล่นเรื่องนี้หน่อยสิเรื่องเรื่องนี้มันแบบ เรื่องนี้มันไม่โอเคอ่ะ คือเอาเอาความเอาความหวังของคนคนที่อยากได้ผัวฝรั่งน่ะเหมือนคือเอาความหวังเขามาเล่นน่ะเขาหวังว่า เออเขาเสียเงินแล้วเขาจะได้ผัวฝรั่ง อ่าอันนั้นเป็นเคสหนึ่ง ที่ฉันส่งให้นาง ที่ฉันจำได้นะแต่ฉันบอกว่าได้ส่งเคสให้นางหลายหรอกอุ้ยสองสามคนนั่นแหละฉันไปฉันเคลียร์ฉันเคลียร์เฟซเฟซบุ๊กผ่านแล้วฉันเห็น ฉันเห็นแล้วฉันบ่ถือตา ฉันบ่ถือตาว่าเอ้าคือไม่เห็นอหย่างจังซี่ มันมันบ่โอเค มันไม่โอเคที่จะแบบไปหลอกลวงคนอื่น ก็อีมาดามคนนี้มันเป็นอีมาดามเมียฝรั่งนี่แหละแต่มันมันขายลิปขายขายของเครื่องสำอางนี่แหละแล้วมันก็บอกว่าถ้าซื้อเครื่องสำอางครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วมันสิพาเขาไปในอัน เว็บหาคู่อย่างเราคนไทยกับคนผู้หญิงไทยเนาะก็หลงเชื่อเอาซื้อแล้วก็เขากับพาเขาไปอันเว็บหาคู่ก็บ่แม่นเขาพาไปสมัครเว็บหาคู่น่ะแต่มันมีผู้หญิงหลายคนที่เขาแบบไม่ทันไงเขาบ่ฮู้ ก็เสียไหม เงินพันห้าสำหรับคนไทยที่เขาไม่มีเงินมันก็เงินเยอะนะพันห้า เออ เคยเห็นอีแคมเบ้าอยู่เรื่องนี้กับพ่อนะเป็นคนส่งไปให้มัน ว่าเนี่ยอีมาดามคนเนี่ยมันออกมาจังสีบ่ถือก บ่ถือกมึงมึงที่ไปหลอกขายเครื่องสำอางให้เขาซื้อเครื่องสำอางมึงเพราะว่าเครื่องสำอางมึงอ่ะมันไม่ได้ดังมันไม่ได้ดิดติดตลาด แล้วมึงเอาเอาเอาคำว่าผัวฝรั่งนะมา มาล่อมาล่อซุ่มผู้ยิ่งอยากได้ผัวฝรั่ง ให้ซื้อแล้วก็เดี๋ยวสิพาเขากุมไปหาผัวว่าซั่น เออนี่ <coughs> เคสที่ฉันส่งให้หล่อนน่ะเป็นเคสที่ฉันดูแล้วมันเป็นเรื่องอุบาททั้งนั้นละจ้ะส่วนมากน่ะ เออฉันบ่ไปนินทาคนแบบเรื่องไร้สาระคือมึงดอกฉันสิบอกให้ แชท ทั้งหมดนะกูก็มี กูมีหมดเลยกูคุยอะไรกับมึงบ้างน่ะมึงตัดมาแค่นิดนึงน่ะเพราะอย่างหูบอ มันบ่มีอย่างสิตัดมาแล้ว มันบ่มีอย่างสิตัดมาแล้ว แล้วบอกว่ากู คุยอันเมามอยหลังบัตรกูไม่ค่อยเมามอยกับมึงค่ะ มึงดูระยะเวลาที่กูคุยกับมึงได้เลยค่ะ แทบจะไม่ได้คุยกับมึงเลยค่ะ <coughs> แต่ก่อนเราก็ชอบฟังนาง เป็นบางเรื่องเพราะดูรู้ลึกรู้มีเหตุผลแต่ตอนนี้มันเอาสมองฝากไว้สวีเดนซะด้วยบุ อีหลีสมัยก่อนนางเป็นคนที่มีความคิดแบบความคิดดีกว่านี้นะ ทุกคน <coughs> ผู้ใดที่ฟังนางตะเกีย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแต่เรื่องการเมืองหรอกเรื่องทั่วไปอย่างเงี้ย นางจะดูเป็นคนมีสมองกว่านี้นะแต่ทุกวันนี้แบบอีหยัง อีหยังของเธอ อีหยัง แล้วมามามาบูลลี่ฉันเนี่ยมาบูลลี่ฉันหนักมาก บูลลี่ฉันหนักมาก แล้วถามว่าฉันไปบูลลี่อหย่างนางบอฉันไปเว้าถึงอหย่างนางก่อนบอฉันไม่เคยไปพูดถึงนางก่อนเลยจ้ะมีแต่นางมาบูลลี่ฉันก่อนมีแต่นางเนี่ยมาเว้ามาแซะฉันก่อนเพราะหยัง เพราะกูไปด่าอีสาวหมอลำแล้วมึงบ่พอใจ แล้วมึงก็เอาตัวมึงน่ะมาด่ากู นะ ซึ่ง มึงน่ะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับกูอยู่แล้ว มึงเป็นคนมาแซะกูเอง มึงเป็นคนมาว่ามาด่ากูเองมาบูลลี่กูเอง แล้วมาบอกว่า เรื่องเอ่อผัวเมียมันไม่ใช่เรื่องของกู เอากูนะเอาตัวมายุ่งว่าไม่เรื่องของกู ถ้ามึงเอาตัวยุเอาตัวมึงมาด่ากูมันก็บ่แม่นเรื่องของมึงคือกัน มึงก็ยังเอาตัวมึงมาด่ากูทั้งๆที่กูก็ไม่ได้ด่ามึงเลย กูไม่ได้ด่ามึงเลย แต่มึงหมั่นไส้กูมึงหมั่นไส้กูเพราะกูด่าจนดัง แล้วบัดนี้ก็เอา อันไปบอกไปบอกชาวเน็ตว่าอุ้ยอีเลดี้น่ะสมัยก่อนน่ะมันทำเพจน่ะอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นตอนเนี้ย คนติดตามมันเยอะมันก็เลยแบบขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ <coughs> มันก็เลยอัน เลยต้องเฮ็ดเลยต้องหยัง มันมันมันกำลังเอ่อหลงระเริงจังสี่จังสั่นเว้าไปแล้ว <coughs> บอกว่า เจ้าอยากด่าแต่ด่าบ่เป็นไม่มี skill ไม่มีพรสวรรค์ในการด่า มีแต่ พรนรกแต่อยากด่าแบบเพลิน ตอนนี้ด่าเป็นแล้วตอนนี้ก็ขอให้สู้ๆมันมันมาสอนการด่าฉันแบบไหนบ้างคะให้มันแคปมาลงค่ะ ให้มันแคปมาลง ไปถามมันเลยค่ะเจ้าสอนอีเล่ดีดาว่าจังไดเอามาให้เบิ่งแน่ เจ้าสอนมันว่าอีหยังแน่ เออเจ้าเจ้าบอกเทคนิคอย่างไรไปขอแชทมันมาค่ะ มึงไม่ได้สอนอะไรกูเลยจ้ะ มึงบ่ได้สอนกูแม้แต่คำเดียว ไม่เคยสอน ถ้ามีตัวใดสอนนะมึงเอาแชทออกมา ด่าอย่างนี้นะ เลดี้ถ้าเป็นอย่างนี้หนูต้องประมาณนี้นะ มึงเอาแชทอันนั้นออกมาหน่อยค่ะ กูอยากดูค่ะ มึงสอนกูด่าแบบไหนคะ มึงสอนกูด่าแบบไหน มึงไม่ต้องมาสอนกูค่ะ กูด่าเป็นมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ กูด่าเป็นมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แล้วแต่ก่อนน่ะ ทำเพจที่มันบอกว่าอะไรนะทำกินก็ไม่ดังด่าการเมืองก็ไม่ดังพูดเรื่องสวัสดิการก็ไม่ดังกูก็เว้าของกูไปทั่วแหละจ้า กูเว้าของกูไปทั่ว กูมีหยังกูก็เว้าไปทั่ว เพราะอะไร กูก็คนเริ่มทำเพจกูก็ไม่รู้ว่ากูจะจับจุดตรงไหนกูก็พูดของกูไปทั่วทำของกูไปทั่ว เออ เขาก็เฮ็ด มีหยังก็เฮ็ดเว้าไป นั่งเว้ากับ เอฟ ซี ยงสิเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เว้าเบิด เว้าไปเบิด พูดหมดทุกเรื่องมันไม่ใช่ว่า ทำเรื่องนี้ก็ไม่ดังทำเรื่องนั้นก็ไม่ดัง ฉันก็เว้าสู่เรื่องน่ะมามานั่งไลฟ์สดเนี่ยอยากเว้าเรื่องหยังก็เว้าจับเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเว้า กระชับนั่น เอฟ ซี ผอเยอะไหมไม่เยอะค่ะแต่มี แต่มี คนที่เป็น เอฟ ซี อ่ะมี แล้วช่วงอะไรนะที่ว่า เออมี ก็บ้าอยู่พักหนึ่งบ้าแบบอุ้ยอยากทำเพจให้ปังจังเลยว่ะทำยังไงดี เออไปหาเห็ดทีมเห็ดอย่าง กลายเป็นเออได้รู้จักโน่นนี่นั่นได้รู้จักคนรู้จักโน่นนี่นั่น อุ้ย วันนี้ก็เอา เอาของมาขาย เอาของมาขายอยู่ในเพจ ก็เฮ็ดไป ก็ทำไปก็มันก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเฮ็ดเพจไปฮอกก็เฮ็ดบุญไปพร้อม ฉันเฮ็ดบุญพร้อมฉันแจกของคนพร้อม เออ สมัยแต่ก่อนนะพอแจกของคนเยอะจะตายเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญหลายสิตาย คนที่เขาติดตามอันเลดี้ตะกี้เนี่ยเขาหู อีเลดี้นี่ทำบุญบ่อยจะตาย แจกของคนเออ บ่มีนั่นมีนี่ฉันก็แจกให้ อุ้ย ไปถามเบิ่งที่แหละ เอฟ ซี เก่าๆกับ เอฟ ซี เก่าๆอยู่นี่นะเขาหู เขารู้ ตอนนี้อีแคมได้ไลฟ์ สดหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ติดตามเลยไม่เห็นรู้สึกว่าตั้งแต่มีเรื่องกับ ตาจ้อยแล้วไม่ค่อยไลฟ์สดไม่ค่อยไลฟ์ค่ะไม่ค่อยไลฟ์ จริงๆแม่ก็เป็น เอฟ ซี นางแต่ก่อนแม่เคยเป็นลูกทีมทำกาแฟลดความอ้วนจากอเมริกากับนางด้วยอ๋อ นางงงที่เจ้าก็เคยมีชู้แต่กล้าสั่งสอนและตัดสินคนมีชู้ ว่าเอ่อชั่วผิดศีลงงตรงที่กล้าเว้าได้เต็มปากเอ้า มีชู้เราปรับปรุงโตเป็นคนใหม่ แล้วสาบการกระทำชั่วๆผิดมองใด การกระทำการมีชู้มันเป็นการกระทำชั่วมันมันเป็นเรื่องบ่ดี ต่อให้คนไม่มีชู้เขาก็สาปคนคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ถูกต้องไหม แล้วถ้าคนมีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีเป็นคนที่ดีของสังคม แล้วเห็นคนทำไม่ถูกแล้วเขา บอกว่ามันเป็นสิ่งบ่ดีแล้วมึงอย่าเฮ็ด มันไม่ดีตรงไหน หรือว่าคนคนเคยมีชู้ บ่สำนึกหน้ามึนหน้าด้านสนับสนุนให้คนมีชู้ ฉันต้องไปสนับสนุนให้คนมีชู้เหรอใช่ไหม หืม ฉันต้องมีฉันฉันต้องไปฉันต้องไปสนับสนุนติ ก็การการมีชู้มันเป็นเรื่องผิด ในสังคมไทย เออ แล้วการที่ไปไปสาปคนมีชู้ ผิดตรงไหน ผิดตรงที่ฉันเคยทำ อ้าวฉันเคยทำแล้วฉันสรรเสริญกับฉันสรรเสริญกับการทำผิดตรงนั้นไหมฉันสรรเสริญมันไหม ฉันฉันบอกว่าอุ้ยการมีชู้คือเรื่องดีเหรอ ฉันไม่เคยบอกนะ ฉันบอกว่ามันคือความผิดพลาดมากๆเลยฉันฉันบ่นาล้มตัวเบสเลย มันเป็นความผิดที่ฉันเอาคืนไม่ได้ แต่วันนี้ฉันรู้ว่าฉันทำความผิดมันเป็นสิ่งไม่ดี หลังจากนั้นมามันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันอีกเพราะจิตใจฉันลึกๆคือฉันไม่ใช่คนแบบนั้น เออ แล้วมันก็เคยมีชู้ค่ะก็แค่นั้นแหละมันก็ยังนั่งว่าคนอื่นได้ ทำไมมันไม่ถามตัวมันเองบ้างล่ะตอนมันมีชู้อ่ะ คบซ้อนกับพ่อของลูกน่ะถามมันบ้างสิไม่ละอายใจบ้างเหรอ ก็นั่งว่านั่งด่าคนอื่นได้เป็นสิบปีนี่ ไม่ถามตัวมันเองบ้างอ่ะ ข่อยมักเจ้าที่มีคำตอบให้ทุกคำเว้าของอีแขวเอ้ามีอยู่แล้วค่ะ เพราะฉันรู้ทุกตอนว่ามันเรื่องไหนเรื่องอะไรเรื่องยังไงฉันตอบได้หมด ที่เขาด่าอีมาลีเพราะมันไม่สำนึกเฟียสเก่งด่าไม่ยอมรับ เอ่อไม่อยู่มอมอแม่แม่ก็นั่นไง ก็นั่นไง ที่คนเขาด่าคือมึงบ่ยอมรับความจริง มึงหน้าด้านมึงหน้าทนเขาถึงด่ามึง เออ แล้วคนที่ด่าเออก็เหมือน เอาประทานโทษ ครูเบียร์ เขาก็เคยอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอวันนี้เขาปรับปรุงเขาเปลี่ยนแปลงเขาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเขามานั่งให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา เขามานั่งให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา เพราะเขาเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว เออ ใช่ไหมอ่ะ เขาก็อยากไม่อยากให้คนไปทำผิด ก็เบิ้งได้ไปยัง เฮ้ย อันพระหรือคนใดทุกคนน่ะ ที่เคยผ่านชีวิตมาน่ะ ไม่ต้องว่ามากหรอก หนุ่มกรรชัยน่ะ มีจะค้นผู้ยิ่งน่ะ ทุกวันนี้เห็นไหม เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรก็ว่าไป เขาก็มานั่งด่าพวกมีชู้เหมือนกันค่ะ อีพวก อย่างเงี้ย ถ้าได้ดูโหนกระแสก็รู้นี่ ใช่ไหม เขาก็หูกันเบิดประเทศอยู่ คดีรถมินิอะไรนั่นน่ะตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์นั่น เว้ย มึงมึงว่าไปถามหนุ่มกรรชัยบ้างล่ะรู้สึกยังไง มานั่งด่าคนอื่นมีชู้แต่ตัวเองมีชู้เต็มบ้านทำไมมึงไปถามหนุ่มกรรชัยบ้างล่ะ เออ สมอง สมอง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ชบาแก้วแล้วบ่ได้มาปั่นดอกแล้วก็เป็น เอฟ ซี นี่ล่ะ อันใดบ่ดี เขาบอกมาบอกเพราะอะไรเขาผ่านมาแล้ว เขาผ่านมาจากเท่าใดเท่าใดจากสนามแล้วเขาถึงกล้าออกมาเว้าอ่ะ เขาถึงกล้าออกมาสั่งสอนคนนั่นน่ะ เอ้ย สภาพ สภาพ แกอีพวกคนมันบ่ยอมรับความจริงนะด้านน่ะมื้อนั้นตัวสังคมเขายังสาบอยู่ซุมื้อนี่ สาบอยู่ซุมื้อนี่ เราเรามึงมาบูลลี่กูมึงบูลลี่ได้อีหยังแน่ อ้วน หัวเถิก เออบูลลี่กูอยู่อยู่ซ้ำนี่ละ บูลลี่กูได้แค่นี้ละ มีมีอีหยังที่มึงบูลลี่กูได้อีก เหตุงานล้างขี้ ซ้ำนี่ บูลลี่กูได้แค่นี้ละอย่างอื่นบูลลี่อีหยังกูก็บ่ได้ โอ้ชีวิตมึงน่ะตกต่ำแห้งนะอีมาดังตกอับ โอ้ยพออย่าลืมเวลานะไม่ลืมดูอยู่แม่เออ อีมาดามตกอับ โอ้ยนางบาผู้นั้นผู้นี้เห็นบ่ สิบปีชีวิตมึงตกต่ำกว่าเก่าอีก จูมือนี่อู้ยติดหนีสวีเดนน่ะแลนง่ายไปอยู่เมืองไทย ย้อนว่าบ่มีปัญญาอยู่สวีเดน มึง เป็นคนที่อวัยวะครบสามสิบสองแต่มึงยังบ่มีหาบ่บ่มีปัญญาหางานเฮ็ดใดในสวีเดนมึงคิดดูสิไหนมึงบอกมึงเพื่อนเยอะไง connec connection เยอะทำไมมึงไม่มีเวียกมีงานคะอยู่มาเป็นสิบกว่าปีบ่มีเวียกมีงานงานเฮ็ดกระจอกกระแจจังหน่อยแล้วก็เลิกไม่คิดจะหางานประจงประจำให้มันมีชีวิตดีๆหน่อยเหรอเฮ้อเพื่อนเพื่อนที่มึงมีน่ะไม่สามารถที่จะหางานให้มึงได้หน่อยเหรอโอ้นางเคยบอกว่าอายุห้าสิบแล้วอย่ามาหาเลยผัวฝรั่งนะโอ้จะห้าสิบหกสิบก็หาผัวฝรั่งได้ค่ะเพราะบอกเลยว่าผู้เฒ่าวัยสี่สิบห้าสิบหกสิบน่ะเขาก็อยากหาเมียคือกันค่ะเพราะว่าเขาก็เลิกกับเมียฝรั่งเขาก็มีเยอะค่ะช่วงอายุสี่สิบห้าสิบนี่แล้วบางทีน่ะฝรั่งเขาไม่อยากได้เด็กเขาอยากได้วัยเดียวกันเยอะมากอย่ามาตอแหลค่ะฝรั่งวัยห้าสิบเขาก็อยากหาผู้หญิงรุ่นเอ้าอาจจะแบบสี่สิบไปปลายห้าสิบให้มันรุ่นซ้ำเขามีตั้งเยอะจ้ามีตั้งเยอะฉันจะบอกเลยผู้ชายรุ่นห้าสิบเราเลิกเมียน่ะแล้วขายดีมากเพราะว่าบอกเลยผู้หญิงวัยสี่สิบขึ้นของไทยนี่ขายดีมากค่ะอย่าลืมเวลาเหตุงานบ่ลืมแม่เดี๋ยวสิลงแล้วมีแต่คนอยากมีโอกาสมาอยู่ต่างประเทศเพราะโอกาสทำเงินได้มากกว่าไทยถูกต้องผอสนับสนุนให้มาเมืองนอกค่ะมาโลดเจ้ามาโลดเลือกฝรั่งให้ดีๆเลือกให้ดีๆไปเลยอย่าไปเลือกเอาม่อๆแม่ๆเลือกถ้าอยากมาเรามีเงินน่ะแนะนำให้หาคนมีเงินก็ไม่ต้องมีเงินมากก็ได้แต่ก็มีเงินพอประมาณที่จะ support เราได้นะ support เท่าใดพูดตรงๆกับฝรั่งไปเลยไม่ต้องอ้อมค้อมดอกเรื่องเงินนะฉันบอกโลดถ้าคุณอ้อมค้อมเรื่องเงินนะแล้วก็มาขอเขาทีหลังนะเขาจะชัดเจนไปเลยค่ะถ้าฝรั่งมันจะหนีเราเพราะเงินน่ะเรื่องของมันไปหาคนใหม่ค่ะฝรั่งที่เขาอยากจะเลี้ยงเมียมีเยอะมากเขาก็หาผู้หญิงดีๆเหมือนกันค่ะผู้ชายที่เขามีเงินน่ะเขาอยากเลี้ยงเมียเขาไม่อยากให้เมียเบ็ดงานเขาพร้อมเปย์เมียก็มีเยอะไปหาเอาโลดทำตัวเองให้มีคุณค่าทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้มีเสน่ห์อีหลี ไปหาเอาโลด ผู้ชายที่เขามีความคิดแบบว่า เขาเขาอยากดูแลเมียเขาเขาไม่อยากให้เมียเขาลำบากมันมีค่ะมันมี เราเป็นผู้หญิงเราต้องชัดเจนตั้งแต่แรก ไม่ต้องเว้าอ้อมค้อมดอกฝรั่งนะถ้าฝรั่งมันสีนี้ก็คือฝรั่งฝรั่งมัน โน่นนี่นั่นอะไรของมันเรื่องของแม่มันค่ะ เพราะฉะนั้นเราเราคัดเกรดฝรั่งเลยค่ะเราคัดเกรดฝรั่งไปเลย อยากได้ฝรั่งเกรดไหนมันอยู่ที่เรา คัดไปเลยค่ะ เขาถึงบอกว่ามาตรฐานเราอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญถ้ามาตรฐานเรายังไงก็ได้เราก็จะได้คนยังไงก็ได้ มาตรฐานเราถ้าเราอยากได้คนรวยเราก็จะคัดแต่คนมีเงิน มาตรฐานเราเราจะเอาแบบ ทำงานร่วมกันเราก็ได้ผัวแล้วทำงานช่วยกันหา มันแล้วแต่เราค่ะเลือกเอาเลยค่ะแม่ ฝรั่งมีทุกระดับประทับใจค่ะเลือกเอาเลยค่ะ หลังจากนี้ไม่ต้องพูดถึงอีแคมไม่ต้องให้ค่าเก็บข้อมูลใช้กฎหมายอย่างเดียว เดือนหน้ามึงเตรียมรับหมายค่ะกูพูดแค่นี้แหละ เดือนหน้ามึงเตรียมรับหมายค่ะ จากที่กูจะไม่ฟ้องมึงเนี่ยอย่างที่กูบอกว่ากูเปลี่ยนใจและอีอืม ปะ เอ่อกินกับข้าวให้อร่อยต้องเข้ามาดูผอไลฟ์อร่อยถึงใจ <laughs> เลิศแม่เลิศจังสันละแม่ คือ อีเนี่ยผอน่ะมีแชทที่คุยกับนางหมดแหละ แชทที่คุยกับนางเอาจริงเลยทักนางไม่ถึงสิบครั้ง เออรู้จักนางมาเป็นสิบปีเนี่ย ทักนางไม่ถึงสิบครั้งค่ะ ทักไปยังทักไปซื้อของซอยนาง สนับสนุนนางด้วยการซื้อของโน่นนี่นั่น เออ ซื้อของแล้วก็ เออ มีมีสมมุติมีมีเรื่องเอ่อคนโน้นคนนี้คนนั้นอยากให้นางขยี้ก็ส่งให้นางไงส่งให้นางขยี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีเยอะมาบอกอู้แต่ก่อนก็มานินทาคนหลังบ้าน โอ้ยสู มันก็จะพยายามเปิดแชทเหมือนตอนที่มันเปิดแชทตาจ้อยไงเห็นไหมเปิดแชทตาจ้อยว่าเนี่ยฉันรู้จักกับตาจ้อยนะเห็นไหมคุยกันตาจ้อยกับนางก็คุยเรื่องอะไร ก็คุยเรื่องอีวันเป็นเห็นไหม เออ อีวันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้น่ะ ก็เหมือนกัน ฉันกับตาจ้อยก็คุย feel เดียวกัน คุย feel เดียวกันจ้า โอ้ ไม่ได้คุยอหย่างแบบ เฮ้ยกูนินทาทุกวันไม่ใช่จ้ามึงไม่ได้สอนอะไรกูทั้งนั้นจ้า แล้วมาบอกว่าทุกวันนี้ที่พูดเก่งเพราะมันอีควายมึงสอนอะไรกูคะ มึงไม่เคยสอนอะไรกูค่ะ ถ้ามึงสอนกูมึงมึงเอาแชทออกมาค่ะมึงสอนอะไรกูบ้าง นะ มึงสอนอะไรกูบ้างคะ ใครมาทำให้ผอโมโหออกไปกินข้าวแป๊บเดียว <laughs> เข้ามาอีกทีผอโมโหแล้ว ไม่ได้โมโหแค่ใส่อารมณ์ไม่ได้โมโหนะ พูดดีมาก ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เรียนอย่างเดียวไม่ได้ทำงาน เพราะเรียนก็เหนื่อยแล้ว ต้องดูลูกอีก ดูสามีอีก เราก็ยังมีเวลาออกไปออกกำลังกายด้วยเลือด อ่ะแม่แม่พอขอตัวเดี๋ยวจิไปหาเหตุงานแล้วเด้อแม่แม่เด้อ ขอตัวนะคะขณะ